ก็วันนี้ก็จะมาปล่อยนกเฉลยนะ เป็นนกพิราบสองตัวนะ ที่มารบกวนมากินอาหารแล้วก็อะไร ก็คือสงสาร เพราะเราเลี้ยงสัตว์เยอะไงบางทีก็ไม่มีเวลาเอาอาหารให้เขา แต่ก็เปลี่ยนน้ำให้ทุกวันนะ เอาอาหารให้ แต่ทีนี้ หันมาสงสาร แล้ว เดี๋ยวปล่อยเขาไปนะ ให้เขาไปหากินเองนะ นี่สองตัว เดี๋ยวจะปล่อยทีละตัว เดี๋ยวจับออกมาก่อนเพราะว่าเป็นสองชั้นนะทำไว้สองชั้น เห็นนะ โอเค นี่ครับ ตัวใหญ่ตัวแรก ก็เดี๋ยวมันก็เกาะไม้แถวนี้นะ ก็พรุ่งนี้ก็ให้มันหากิน โอเค ผมจะปล่อยนะ 1 2ดูนี่นะ 1 2 3เอาหาราก <laughs> มันมืดเลยนะ แม่งไม่ไป โอเค เดี๋ยวก็ให้มันไปเองอ่ะ อันนี้ตัวที่สองก็จะตัวเล็กกว่าตัวนั้นหน่อย ก็จะเลียวกว่านะ ก็ดูนะ เอาไป เฮ้ยแม่งไอตัวนี้ไปไกลเว้ย ไม่ได้ไกลอะไปบ้านตรงข้าม ไปเกาะอยู่ตรงตู้ไปรษณีย์เขา ไปเกาะตู้ไปรษณีย์เขา นั่นนะ ไอเนี่ย ไอนี่ไม่ยอมบินว่ะ ไป บินนะ ไปนู่นไปนู่น ไปนู่น ไป เอ้า เดี๋ยวผมจะส่งมัน